หลังจากเปิดตัวกล่องนะครับ ก็จะมีแม่แบบสำหรับเจาะให้กับเรานะฮะ แล้วก็มีคู่มือการใช้งาน ข้อควรระวัง ข้อต่อของสายแลนนะฮะ ชุดสกรู แล้วก็ตัวฐานของกล้องนั่นเองครับ ก็ตัวกล้อง Dual Lens นะฮะ และนี่คือสรุปอุปกรณ์ทั้งหมดที่มากับกล่องนะครับ ต่อไปจะเป็นฟีเจอร์ของกล้องนะครับ ดีไซน์มีความลดพื้นที่และมิดชิดมากขึ้นนะครับ มาพร้อมกับเลนส์คู่และไฟเสริมสองข้างนะครับ มาพร้อมกับการรองรับ PoE แล้วก็มีไฟเข้าแยกไว้ต่างหาก ส่วนเรื่องของการ add เข้า Hik-Connect นะครับ ให้เราสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ใส่รหัสได้ตามปกติเลย หลังจากที่เราต่อ เอ็น วี อาร์ แล้ว หรือเราจะทำการ add เข้าผ่าน Network เราก็ได้นะครับ ตัวกล้องนะครับจะมีมุมมองที่กว้างกว่ากล้องปกติเป็นอย่างมากนะครับ ในสภาพแสงไฟน้อยนะครับ ตัวกล้องก็จะมีไฟที่ติดมาด้วยในการเพิ่มความสว่างให้กับตัวกล้อง มีระบบไฟแจ้งเตือนนะครับ ที่จะเป็นไฟสีขาวหรือไฟสีฟ้าแดงขึ้นอยู่กับตัวเลือกของเรา และเราก็สามารถที่จะพูดคุยผ่านกล้องได้ด้วยนะครับ ตัวนี้คือมุมมองที่ดูผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือเป็นมุมมองที่ดูผ่านมือถือนั่นเองครับ